มื้อนี้พาลงมาย่างเลาะทงนาครับ ทงนา ตัวนี้ก็เป็นนาส่วนที่ผมปลูกข้าวก่ำไว้ครับ ข้าวเหนียวดำนี่ครับ เนื้อที่ประมาณสามไร่ครับ ตรงนี้ ตรงนี้ปลูกข้าวเหนียวดำไว้ครับก็ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วครับ แต่ว่าเบิ่งปีนี้เป็นปีแรกนะครับ ที่ผมเฮ็ดข้าวเหนียวดำนะครับเฮ็ดข้าวเหนียวดำใส่นาทุ่งนี้ครับ มันกะก็มีข้าวปนแน่นะครับ เพราะก่อนก่อนหน้านี้ ผมเฮ็ดข้าวเจ้าครับ นาทุ่งนี้ ใช้เป็นข้าวเจ้ามะลิหนึ่งศูนย์ห้าครับ Jasmine Rice นี่เมื่อวานผมถาม my friend ผม <laughs> ผมถามว่าข้าวเจ้าเขาเอิ้นว่าจั่งใดซั่นเด้ แล้วบอกว่าจัดมินจัดมินจัดมินนะอืมอันนี้มันก็เป็นข้าวเหนียวดำแบ็กสติ๊กว่าซั่นเด้ข้าวเหนียวดำ <laughs> จักแม่นบ่แม่น <laughs> แบ็กสติ๊กแบ็กสติ๊กไรเออเออเอากะอยู่คูนาผมก็ปลูกกล้วยไว้ครับ เอากล้วยปลูกไว้อยู่คูนาครับคันภาษาบ้านบ้านเอิ้นจั่งหนึ่งทางบ้านผมก็ว่าคันแท่นาครับสำหรับคันแท่นี่ผมก็เฮ็ดใหญ่เป็นพิเศษนะครับ แต่พอปลูกกล้วยลงไปแล้วก็รู้สึกว่าคันแท่สิน้อย เดี๋ยวเกี่ยวข้าวก่ำนี่ออกแล้ว เดี๋ยวผมจะให้เขามาดันเสริมข้างๆให้อีกครับ ให้คันแท่นามันกว้างกว่านี้จักหน่อย ตอนนี้ย่างบ่สะดวกครับนี่ครับเป็นทุ่งนาข้าวเหนียวดำเพิ่นว่าโบราณเพิ่นว่าเนาะถ้างัวแม่ลูกอ่อนหรือควายแม่ลูกอ่อน กินเฟียงข้าวเหนียวดำข้าวก่ำมันสิเฮ็ดให้มันบ่อ้วนบ่ใหญ่หมายถึงว่าเลี้ยงบ่อ้วนหั้นนะเผลอๆบางทีอาจตายได้ อันนี้ผมก็บ่รู้ว่าเป็นเพราะหยังนะครับก็กับท่านยังบ่ทันได้รู้ว่าสิหาคำตอบกับไผครับแต่ก็พยายามหลีกเลี่ยงนะครับหลีกเลี่ยงก็คือถ้างัวที่เป็นแม่ลูกอ่อนออกลูกใหม่จั่งซี้ถ้าในช่วงตั้งแต่ลูกมันแรกเกิดครับจนฮอดพู้นละห้าหกเดือน ลูกมันใหญ่เป็นปีพู้นละ